ที่มีในกระดาษสอบของผมนี่คือต้องมาเรียนมาแล้วนะครับ
เรียนมาแล้ว
ครับ
อ่าเชิญคุณสมศักดิ์คุณจะถามอะไรครับ คุณนี่มันนะ อืมอ่าถามที่
ที่ สิงคโปร์นี่เขาใช้ภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ เป็นภาษากลางภาษาอังกฤษแต่ว่า
คุณจะภาษาคุณเข้าไปไหมหรือ
แล้วก็นักเรียนนักเรียนสิงคโปร์คนสิงคโปร์ทุกคนเหมือนกับเป็นกฎหมายว่าทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็อีกภาษาหนึ่ง ต้องเป็นสองภาษาทุกคนนะครับ
อาจารย์สแกนหน้าไว้ก่อนนะครับ
วิทยาศาสตร์นี่คือฟิสิกส์เคมีชีวะก็ใช้แนวนี้หมดไหม
เอ่อ
ใช้ทดลองไหม
ผมไม่แน่ใจกับเคมีกับชีวะนะครับเพราะว่าไม่เคยไปห้องเขา
อ๋อไม่ได้เรียนเหรอเรียนว่าฟิสิกส์
เอามันมันแยกกันครับ
อ๋อ
ของเกรดสิบเอ็ดกับเกรดสิบสองก็จะแยกกันเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็มีอีกอันหนึงเป็นเหมือนกับตัวรวม
อ่า
เอ่อ
แยก
อืม
เขาจะ เขาจะใช้การทดลองแล้วก็มาอธิบายตอนหลังจากทดลองเสร็จ
ครับแล้วก็ที่จริงก็แบบอธิบายกันเองครับเอาเด็กนักเรียนเหมือนกับเป็นเขียน
ใช่
experiment experiment write up เหมือนกับว่าเป็น report นะครับหลังจากทำ ทดลองเสร็จแล้วต้องเขียน report ให้ครู แล้วก็บอกว่าอะไรเราทำอะไรผิดบ้างเราอาจจะทำอะไรถูกบ้างมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ต้องมาคิดเองว่าทำไมทำไมเราถึงไม่ได้ผลตามที่เราต้องการทำไมถึงไม่ได้ผลตามที่เราเดาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าของเราถูกหรือว่าผิด